สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สวนเกษตรคุณหลวงนาโนมาพบกับสวนคุณหลวงที่จันทบุรีนะฮะอำเภอท่าใหม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม วันนี้นะฮะ สวนเกษตรคุณหลวงนาโนได้นำแคปซูลนาโนหรือผลิตภัณฑ์ของนาโนของเรานะฮะมาใช้กับสวนคุณหลวงซึ่งที่เห็นด้านหลังนี้เป็นลำไยนะฮะและเป็นลำไยชุดที่เห็นอยู่นี้ลำไยเราเก็บลูกใหญ่ไปแล้วเนาะ
จ้ะ
เก็บลูกใหญ่ไปแล้วยังคงเหลือแต่ลูกน้อยนี่คือชุดที่2ใช่ไหม
ชุดสอง
ดกครับ เราจะมาถามก่อนนะครับว่าเกษตรกรใช้นาโนของเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีดกอ่ะ
ดก
อ่า
ดีเนาะ
อ่าดกลูกใหญ่
ดกกว่าทุกปีเลย
ก็ดก
ดกกว่าทุกปีรสชาติเป็นไงฮะ
ดีดกดี หวานกรอบ
หวานฉ่ำกรอบนะฮะหวานกรอบนะฮะดังนั้นนะครับเกษตรกรท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ นาโนของเราสามารถติดต่อได้ศูนย์เกษตรคุณหลวงนาโนที่เบอร์ 0895637418 ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ ผสมน้ำฉีดพ่นต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริมวายไอซีนาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมา